คุณนะคะ มีการคุยกันนะคะ แล้วก็จะได้ Coffee Cup นะคะ อาจจะได้ไปนัดพบคุยกัน แล้วก็จิบกาแฟนะคะ เออปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้นะคะ time with friend having fun happy single นะคะก็ความรู้สึกเหมือนกับไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ ก็คุยบอกรักกันไปเจอกันสตาร์บัคหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกเหมือนเพื่อนเหมือนมิตรภาพนะคะส่วนอันนี้นะคะก็ old school นะคะ outdated thinking conditioning replaying event over in your head นะคะ ก็จะเหมือนกับไปย้อนยุคนะคะ ไปอดีตเก่าๆนะคะ นึกถึงยุคที่มีเทปคาสเซ็ตนะคะ แล้วก็เป็นเคยเรียนด้วยกันโรงเรียนเก่าๆมหาลัยเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะหวนรำลึกความหลังนะคะ Moving Kids นะคะเป็น unconditional love นะคะ giving and receiving fairness and love affection return นะคะ ก็เป็นลักษณะของรักไร้เงื่อนไขนะคะ ก็มีการให้และรับที่เท่ากันนะคะ เป็นหยินหยาง balance นะคะ ได้กลับมา union นะคะสำหรับคู่ twin flame ของคุณนะคะ แล้วก็ไปถึงการมั่นหมายแต่งงานนะคะ higher commitment eternity partnership and union.